สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับผมมาพ้อกับเก้งน้อยครับพ่อแม่พี่น้อง เก้งน้อยได้ ตำเส้นเล็กครับผมใส่กุ้งสุกใส่ลูกชิ้นโอ้ แซ่บๆนำกันพี่น้อง กินแนวซื่นแนวส่วงก่อนครับ โอ้ยเฮ็ดเองแซ่บเองอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกับข้าวเหนียว คำใหญ่ๆ ฮ้อนๆ จ้ำน้ำนัวกันนะพี่น้องโอ้ยมึงเนี่ยครับสีสัน ตำเองแซ่บเองอีกแล้ว กุ้งสุก โอ้พี่น้องเอ้ย บ่ใส่มือบ่แซ่บเด้ นะ แซ่บดูดนิ้ว นะได้แคบหมูมานำพี่น้องเอ้ย คุใส่ นัวเข้ากัน พันกินกับแคบหมู ก็แซ่บ โอ้ยอ่อนแฮง มาครับมา โอ้กินยากแท้ละบาดเนี่ย <coughs> โอ้ยเก้งน้อยก็เป็นหวัดเป็นไข้เป็นไอพี่น้องเอ้ย บ่ทันเซาอยู่ ทั้งกินทั้งไอแซ่บๆ นะ เบิ่งแล้ว จ้ำน้ำคำใหญ่ๆ ใส่คำเข่านำได้ป่ะ ซ้อนซ่อมกับมีอยู่พี่น้อง แต่หากอยากใส่มือครับผม มันจังไง ได้อรรถรสในการกินนะ เอา ได้เวลาซ่อมแล้วบัด ม้วนกินแบบนี้เลย มะเขือโคตรอ่อนโคตรกรอบ โอ้แซ่บ เส้นเริ่มกินยากแล้วพี่น้อง เก้งน้อยลวกโดนโพด ต้องใส่ซ่อมแล้ว ม้วนใส่ครับ โอ้ย โอ้ แซ่บ หลายแฮงครับพุ้นนะ โอ้ย กินจั่งใดเบิดผู้เดียว <laughs> เอาแบบหลายๆ ตอนคิดอยากน่ะ มันอยากกินแบบหลายๆ นะพี่น้อง พอกินไปได้สักพัก <laughs> เริ่มอยู่เริ่มอิ่มนะ มันสิมักเป็นแบบนี้ตลอดเลย เก้งน้อยนี่ โอ้ย โคตรอร่อย แซ่บอีกแล้ว แซ่บอีหลีครับผม บ่ได้อวยเจ้าของ โอ้ย อยู่ครับ แซ่บครับพ่อแม่พี่น้อง หลายแฮง เก้งน้อยก็อาจจะกินบ่เบิดก็ขอโทษขออภัยนำนะครับพ่อแม่พี่น้อง ก็บ่ได้ถิ่มบ่ได้ขว้างหยังเนาะ เฮาก็สิไว้เล็มกินต่อนะครับผม เก้งน้อยก็อยู่อีหลีครับมื้อนี้ โอ้ แซ่บครับ ได้เมนูแซ่บๆ มาฝากพี่ตอนน้อง นะ ก็บ่ว่าหยังหลายแล้ว ส่วนเก้งน้อยก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปแล้วนะครับผม คลิปหน้าก็มาว่ากันใหม่ครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ลาพี่ลาน้องเพียงส่ำนี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ